ありったけの夢をかき集め、探し物を探しに行くのさ。 One Piece。
สวัสดีครับครูเสือนะครับเจอกันอีกแล้วนะครับในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ วันนี้ครูเสือก็จะพานักเรียนเรียนผ่านสื่อออนไลน์ของครูเสือเอง แต่ก่อนอื่นครูเสือจะพานักเรียนนะครับ ชมคลิปวิดีโอสั้นๆก่อนนะครับพร้อมหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
เฮ้ยนี่ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
แล้วแล้วแล้ว
โอ้ตามไม่ทันหรอก
อืม
เลย
โอ้ย
หยุดเลยหยุดนะหยุดนะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยอย่ามากระชากสิโอ้ย
นี่ไงอ้าโอ๊ย
ฮ่าฮ่าเหนื่อยจังเลย ขอพักก่อนนะ
ส้มเธอไปเล่นกอดรัดกับเด็กผู้ชายแบบนั้นได้ยังไงอ่ะเธอเป็นผู้หญิงนะ
ไม่เห็นเป็นไรเลย ก็เพื่อนกันก็เล่นกันได้อย่างนี้ไงเนี่ย
โอ๊ยพอก่อนพอก่อน ก็ใช่ไงเพื่อนกันแต่เราเป็นเด็กผู้หญิงไม่เหมือนเด็กผู้ชายนะไปเล่นกอดรัดกันได้ยังไงล่ะ
ก็ไม่เห็นมีอะไรเสียหายนี่ คิดมากไปหรือเปล่าใบเฟิร์น
ผู้หญิงกับผู้ชายไม่เหมือนกันสักหน่อยแม่เราบอกมา แม่บอกว่าผู้หญิงกับผู้ชายนะมีสรีระร่างกายที่ไม่เหมือนกันตอนเด็กๆอาจไม่รู้สึกคิดว่ามันไม่แตกต่างแต่ถ้าเราโตขึ้นแล้วคิดเหมือนเดิมไม่รู้จักระวังหรือว่าไม่เห็นคุณค่าตัวเองก็จะเกิดปัญหาได้
คุณค่าของตัวเองเหรอ ยังไงอะไอคุณค่าของตัวเองเนี่ย
นึกออกแล้วแป๊บนึงนะ นี่แน่เจอใบนี้เข้าไปเป็นไง
เฮ้ยมันใช่เหรอเนี่ย
เคนเรายืมหนังสือหน่อยได้ไหมได้ นี่ไง เจอกันอีกแล้วนะหนูใบเฟิร์น สวัสดีค่ะพี่แลบบี้ส้มนี่คือพี่แลบบี้นะจะมาตอบคำถามของพวกเราไง คือหนูมีคำถามอะค่ะ ใบเฟิร์นกับส้มอยากรู้ว่าบทบาทและคุณค่าของเราเป็นยังไงแล้วสำคัญมากใช่ไหมคะ เห็นกลุ่มเด็กๆชายหญิงที่วิ่งเล่นกันอยู่นั้นไหมล่ะ เห็นค่ะ
เห็นค่ะ ก็ไม่มีอะไรนี่คะ เล่นกันเหมือนที่ส้มเล่นกับเพื่อนเมื่อกี้เลย
นี่ดูทางนี้สิจ๊ะ เฮ้ยนี่มา
ไม่เอาไม่เอา แล้วเราจะปฏิบัติตัวยังไงดีล่ะคะ
ก่อนอื่นนะต้องบอกว่าบทบาทและคุณค่าพฤติกรรมของเพศชายและเพศหญิงต่างกันด้วยนะ การปฏิบัติตนต่อเพศตรงข้ามจึงมีความสำคัญมากเลยละจ้าเพื่อเป็นการป้องกันปัญหาที่ตามมาไง เด็กชายและเด็กหญิงควรรู้จักการปฏิบัติตนตามบทบาทเพศของตนให้ถูกต้องตามวัฒนธรรมไทย เพศชายนอกจากควรตัดผมสั้นให้เรียบร้อยและแต่งกายเหมาะสมตามวัยให้ดูสะอาดสะอ้านแล้วควรจะพูดแทนตัวเองว่าผมและลงท้ายด้วยคำว่าครับ และที่สำคัญนะจ๊ะ ไม่จับหรือว่าถูกเนื้อต้องตัวผู้หญิงที่ไม่ใช่ญาติพี่น้อง แต่ถ้ามีเหตุจำเป็นต้องขออนุญาตก่อนจ้ะ และต้องได้รับการอนุญาตด้วยนะ แล้วก็ต้องไม่แกล้งหรือว่าใช้คำพูดล้อเลียน การให้เกียรติผู้หญิงเป็นเรื่องสำคัญ และคอยช่วยเหลือผู้หญิงเมื่อมีโอกาสจ้า
แล้วเพศหญิงล่ะคะ
แล้วเพศหญิงล่ะคะ ผู้หญิงก็เหมือนกันจ้าต้องรู้จักทำความสะอาดทรงผมและแต่งตัวให้เรียบร้อยพูดแทนตัวเองว่าฉัน และลงท้ายด้วยคำว่าค่ะ และห้ามเลยนะ ต้องไม่ให้ผู้ชายที่ไม่ใช่พ่อหรือญาติพี่น้องในครอบครัวแตะต้องเนื้อตัวเป็นอันขาด
อืมเหรอ
และก็ไม่ไปจับต้องตัวผู้ชายด้วย ควรจะนั่งเดินยืนให้เรียบร้อยตามมารยาทสังคมนะจ๊ะ ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะส้มจะจำเรื่องที่เราเจอกันวันนี้ไม่ได้หรอก ความลับของเคนก็จะมีแค่ใบเฟิร์นแล้วก็เคนเท่านั้นที่รู้จ้ะ แต่จะจำได้แค่ความรู้ที่ฉันบอกไปได้เท่านั้นนะ เอาละจ้าในเมื่อเธอทั้งสองคนเข้าใจกันดีแล้วเดี๋ยวพี่รับบี้จะส่งพวกเธอกลับแล้วนะ ส้มส้มมาเล่นกันเถอะแล้วๆ
ครับนักเรียนเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอนะครับ เกี่ยวกับลักษณะทางเพศนะครับ และความภาคภูมิใจในตนเอง เดี๋ยวครูเสือจะพานักเรียนนะครับ เรียนนะครับ เนื้อหาของวันนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูเพศและการแสดงออกทางเพศนะครับ ด้านร่างกาย เพศและการแสดงออกทางเพศด้านร่างกายนะครับเมื่อแรกเกิดนะครับ ลักษณะทางร่างกายจะแสดงให้รู้ว่าเป็นเพศหญิงหรือเพศชายนะครับ ซึ่งแต่ละเพศมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป โดยมีอวัยวะเพศนะครับที่แสดงว่าเป็นเพศหญิงหรือเพศชายนะครับหรือบางคนอาจมีทั้งสองเพศในคนเดียวซึ่งเป็นไปได้ตามธรรมชาตินะครับในสังคมปัจจุบัน มีความหลากหลายทางเพศนะครับบางคนชอบนะครับ บางคนมีความชอบและการแสดงออกทางเพศที่แตกต่างนะครับจากเพศที่กำเนิด ต่อมาครับด้านอารมณ์นะครับด้านอารมณ์นะครับเด็กอายุ 5-7 ขวบนะครับมีลักษณะอารมณ์ที่พบบ่อยดังนี้ นะครับ 1. ดีใจเมื่อได้รับสิ่งที่ชอบหรือสิ่งที่ตนเองพอใจถูกใจ นะครับ 2. ชื่นชมหรือแสดงความยินดีกับคนที่รู้จักหรือชอบพอ 3. ชอบใจนะครับภาคภูมิใจเมื่อได้รับสิ่งที่คาดหวังหรือต้องการ 4. นะครับเมื่อตนเองผิดหวังนะครับ หรือไม่ได้ในสิ่งที่ตั้งใจไว้นะครับก็จะเกิดอาการเสียใจ 5. โกรธหรือโมโหเมื่อไม่ได้ดังใจตนเองหรือมีคนขัดใจ 6. หวาดกลัวนะครับ เมื่อต้องพบเจอสิ่งที่ไม่ชอบหรือเป็นอันตรายกับตนเอง ทีนี้นะครับเรามาดูลักษณะความแตกต่างทางด้านอารมณ์ของแต่ละบุคคลดังนี้ 1. อารมณ์อ่อนไหวง่ายเช่นร้องไห้เมื่อรู้สึกเสียใจหรือน้อยใจ 2. เมื่อได้รับคำชมเชยจะแสดงท่าทีชัดเจน 3. รู้สึกว่าตนเองมีความสามารถต้องการเป็นที่ยอมรับ เป็นผู้นำกลุ่มและได้รับคำชมเชยจากเพื่อน 4นะครับ มีความรู้สึกสงสารนะครับเข้าใจอารมณ์ของผู้อื่นและรู้จักแสดงความเห็นอกเห็นใจ 5. ยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่นเข้าใจในกฎกติกาความแตกต่างระหว่างถูกและผิด 6. ใจเย็นไม่โกรธง่าย 7. มีเหตุผลในการแสดงความรู้สึกถูกผิด ต่อมานะครับเรามาดูเมื่อต้องอยู่รวมกับเพื่อนหรือผู้อื่นนะครับ ครูเรานะครับควรปรับตัวและ อารมณ์ให้เหมาะสมนะครับเช่นไม่โกรธง่ายนะครับไม่เอาแต่ใจตนเอง ไม่แกล้งให้เพื่อนโกรธนะครับเพื่ออยู่ร่วมกับเพื่อนและผู้อื่นอย่างมีความสุข ตอนนี้เพื่อนๆมีอารมณ์แบบไหน นะครับตอนนี้นักเรียนรู้สึกอารมณ์แบบไหน ไหนใครรู้สึกอารมณ์ขี้เกียจ ใครรู้สึกอารมณ์ขี้เกียจยกมือ เลยใครขี้เกียจเรียนไม่ได้นะครับเป็นเด็กต้องตั้งใจเรียนเดี๋ยวใครเรียนวิชาครูเสือทำแบบฝึกหัดมาส่งครับครูเสือจะพา เมื่อเปิดเรียนนะครับครูเสือจะพาลงไปเล่นวิชาพละศึกษา ต่อมาเรามาดูนะครับด้านสังคมและลักษณะนิสัย เด็กในวัยนี้นะครับจะมีสังคมกับเพื่อนและครูที่โรงเรียนจึงชอบการเข้าสังคมและการพบปะพูดคุยกับคนอื่น ต้องการเข้ากลุ่มและเป็นที่ยอมรับของกลุ่มเพื่อนนะครับ โดยพยายามปรับตัวให้เป็นที่ยอมรับของกลุ่ม ซึ่งอาจแสดงออกโดยการแบ่งปันสิ่งของให้เพื่อนและการปฏิบัติตนตามข้อตกลงของกลุ่ม ลักษณะทางสังคมโดยเฉพาะในเรื่องการเล่นบางคนชอบทำกิจกรรมหรือ เล่นเกมและเล่นกีฬาที่ใช้พละกำลังมาก และเล่นกันเป็นกลุ่มเช่นเตะฟุตบอลนะครับเล่นวิ่งไล่จับนะครับ ต่อมานะครับบางคนนะครับชอบกิจกรรมหรือเล่นเกมเล่นกีฬาที่ใช้พละกำลังน้อยนะครับ และไม่ชอบเล่นคนเดียวเช่นเล่นกีฬาที่ใช้สมองนะครับเช่นหมากฮอตเล่นขายของ เล่นทำอาหารเล่นตุ๊กตา นอกจากนี้นะครับเด็กอายุ 5-7 ขวบนะครับเริ่มมีงานอดิเรกที่ชอบทำซึ่งลักษณะของงานอดิเรกนะครับยังแสดงให้เห็นถึงความแตกต่างด้านความสนใจ โดยบางคนจะชอบงานอดิเรกที่ท้าทายและได้แสดงความสามารถของตนเองเช่นเลี้ยงปลาสวยงาม สะสมของเล่น บางคนจะชอบงานอดิเรกที่อ่อนโยนนะครับหรือได้ความรู้เช่นอ่านนิทานวาดภาพสะสมตุ๊กตา ทีนี้นะครับการเข้าใจและยอมรับความแตกต่างของแต่ละบุคคลจะทำให้เราใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข โอเค ทีนี้ให้นักเรียนนะครับเอาแบบฝึกหัดขึ้นมาแบบฝึกหัดของครูเสือนะเอาขึ้นมาเลยนะครับวันนี้เราจะทำหน้าหน่วยการเรียนรู้ที่3หน้าที่20ถึงหน้าที่23นะครับนักเรียนเอาขึ้นมา ครูเสือแนะนำนะครับนักเรียนคนไหนที่ทำตามครูเสือไม่ทันให้นักเรียนกดหยุดคลิปนะครับเพื่อทำข้อตรงนั้นให้เสร็จซึ่งพอกดหยุดคลิปแล้วดูจากไหนก็ดูจากสื่อหรือดูจากมือถือที่นักเรียนใช้ดูครูเสืออยู่ตอนนี้นะครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย นะครับหน้าที่20นะครับหน้าที่21หน้าที่21นะครับนักเรียนนะครับเขียนเครื่องหมายถูกลงในหน้าข้อความที่เป็นลักษณะของนักเรียนที่แตกต่างจากเพื่อน บางคนนะครับแตกต่างกันด้านอะไร ด้านทรงผม ด้านความสูงด้านน้ำหนักด้านการแต่งกายด้านสีผิวด้านความชอบด้านความแข็งแรง จำนวนแขนนะครับทุกคนมีแขนเท่ากัน ตำแหน่งอวัยวะนะครับทุกคนก็มีตำแหน่งอวัยวะที่เท่ากันจำนวนขานะครับมีจำนวนขาที่เท่ากันไหนใครมีขาสี่ข้างมีไหมใครมีขาสี่ขา ไม่มีนะลูกมีขาสองขา หน้าต่อไปนะครับเขาบอกว่าให้นักเรียนวาดภาพระบายสีเพื่อนต่างเพศของนักเรียนหนึ่งคนลงในช่องสี่เหลี่ยมแล้วเขียนอธิบายเพื่อนต่างเพศสมมุติว่าตัวนักเรียนเป็นผู้ชายนักเรียนต้องวาดรูปอะไรนักเรียนต้องวาดรูปเพื่อนผู้หญิงแต่ถ้านักเรียนเป็นผู้หญิงนักเรียนต้องวาดเลือกนักเรียนต้องเลือกวาดรูปเพื่อนผู้ชายนะครับ วาดลงไปแล้วก็เขียนชื่อนะครับเขียนชื่อเล่นก็ได้ เขียนชื่อเล่นของเพื่อนคนนั้นลงไป แล้วก็มาตอบว่ามีลักษณะแตกต่างจากตัวฉันคือสมมุติว่าเพื่อนเป็นผู้หญิงยังไงเพื่อนผู้หญิงก็ผมยาวกว่าเพื่อนผู้หญิงตัวสูงกว่าหรือเพื่อนผู้หญิงตัวเตี้ยกว่านะครับนักเรียนก็เขียนลงมาให้ครูเสือด้วยนะครับ ต่อมานะครับนักเรียนนะครับเขาบอกว่าข้อที่3นักเรียนนำตัวอักษรหน้าข้อความที่กำหนดเขียนเติมลงในตารางจุดเด่นและจุดด้อยให้ถูกต้อง โอเคนะครับจุดเด่นนักเรียนดูจุดเด่นนะครับจุดเด่นนะครับก็คือกอไก่เขียนหนังสือสวยอันนี้เป็นจุดเด่นนะครับข้อคอควายร้องเพลงไพเราะอันนี้ก็เป็นจุดเด่นนะครับข้อจอจานตัวสูงจุดเด่นแน่นอนข้อต่อไปซอโซ่มีน้ำใจใช่จุดเด่น ข้อที่ 5นะครับยอผู้หญิง คือเล่นกีฬาเก่งก็เป็นจุดเด่น ทีนี้จุดด้อยข้อขอไข่ พูดติดอ่างอันนี้เป็นจุดด้อยนะครับงองู ร่างกายอ้วนชอชิง นะครับ ขี้อายชอช้างมีโรคประจำตัว แล้วก็ชอกระเชอ เรียนหนังสือไม่เก่ง นักเรียนนะครับเขียนลงไปนะครับเรียงให้ถูกนะครับ ต่อมาข้อต่อมานะครับการรู้จักสร้างจุดเด่นนะครับและการแก้ไข จุดด้อยของตนเองจะส่งผลอย่างไร นะครับนักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกหน้าคำตอบที่ถูกต้องลงไปและเขียนเครื่องหมายผิดหน้าคำตอบที่ถูกต้อง ข้อที่1นะครับผู้พ่อแม่ผู้ปกครองภาคภูมิใจอันนี้เป็นจุดเด่นไหมเป็นจุดเด่นนะครับ ก็เขียนเครื่องหมายถูกต้องข้อที่2ได้รับค่าขนมเพิ่มอันนี้เป็นจุดเด่นไหมไม่ใช่นะครับข้อที่3นะครับตนเองภาคภูมิใจอันนี้ก็เป็นจุดเด่นนักเรียนนะครับทำมาให้ครบเลยนะครับทั้งหมด10ข้อนะครับทีนี้มาดูข้อที่5นะครับนักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงในวงกลมหน้าข้อความที่ทำให้เกิดความภาคภูมิใจ ในตนเองและเขียนเครื่องหมายผิดลงในช่องวงกลมนะครับหน้าข้อความที่ไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เกิดความภาคภูมิใจของตนเอง นักเรียนก็เขียนมาเลยบางคนอาจจะให้เพื่อนยืมดินสอเป็นความภาคภูมิใจไหมเป็นรังแกเพื่อนเป็นความภาคภูมิใจไหมไม่เป็นนะครับนักเรียนนะครับทำให้ครูเลยทั้งหมด5ข้อนะครับ โอเคนะครับจบไปแล้วนะครับสำหรับสื่อการสอนออนไลน์ของครูเสือเองนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับสื่อการสอนออนไลน์ของครูเสือเอง นักเรียนนะครับ อย่าลืมทำ แบบฝึกหัดนะครับ มาส่งคุณครูเสือด้วยนะครับ และอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ และพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ありったけの夢をかき集め、探し物を探しに行くのさ。 One Piece。